สวัสดีครับพี่น้อง คนไทยคนลาวทั้งหลายเอ่ออีกครั้งหนึ่งของเอ่อ YouTube ช่องน้องใหม่ AA Asian American ขอฝากเนื้อฝากตัวอีกครั้งนะครับ ห่างหายไปพักใหญ่ ก็จะกลับมาจะพยายามออกคลิปให้บ่อยกว่าเดิมนะครับอ่าวันนี้ก็ประมาณ แปด โมงที่ฟลอริดานะครับ ยังมืดครึ้มอยู่ ก็วันนี้มีภาระ จะต้องมาเป็นล่ามภาษาลาวนะครับเอ่อเป็นที่น่าแปลกใจนะครับว่าภาษาลาว ล่ามภาษาลาวนี่เป็น Hi demand เป็นที่ต้องการอย่างมากในอเมริกาเอ่อสาเหตุก็คงเป็นเพราะว่าพี่น้องชาวลาวของเราที่อพยพมาสมัยก่อนนะนะฮะ ก็เริ่มมีอายุมากขึ้น หลายท่านหลายท่านหลายคนก็เริ่มอาการเจ็บป่วยเป็นโน่นเป็นนี่นะครับ เวลาจะหาหมอมาหาหมอก็ต้อง บางทีถ้ามีลูกมีหลาน ก็พอช่วยได้ไปช่วยแปลช่วยอะไรได้ แต่ว่าบางคนมีลูกมีหลานแต่ลูกหลานก็ต้องทำงาน ทางโรงพยาบาลก็ต้องหาล่าม ที่พูดลาวได้ ผมก็โชคดีอย่างว่าผม <laughs> มันครึ่งครึ่งหลายครึ่ง <laughs> นะครับก็เลย เป็นงาน sideline ค่อนข้างจะมากเอ่อมากจนกระทั่งบางทีแยกตัวแทบไม่ทันนะครับ เพราะมันเป็นงาน sideline ไม่ใช่งานประจำนะครับเอ่อช่วงนี้มากจน จนรับไม่หวาดไม่ไหวว่างั้นเถอะ ก็เคสนี้เป็นเคสมาหาหมอนะครับ ก็เป็นส่วนใหญ่เป็นคนลาวบ้านเฮานี่ก็ก็ใจดีนะครับ ก็พูดกันรู้เรื่องอะเนาะก็หลายๆครั้งก็เขาจะ request คนคนเดิมอะไรเงี้ยนะฮะเป็นล่ามคนเดิมอะไรอย่างเงี้ยผมก็เออ มันก็เหมือนเหมือนพี่เหมือนน้อง ผมก็พูดเนี่ยผมว่าเหมือนพี่เหมือนน้องบ้านเราอะเนาะแล้วก็อีกอย่างก็ มันก็โชคดีนะฮะถ้าถ้าหากใครดูคลิปนี้เป็นคนไทย หรือเป็นคนภาคอีสานเนี่ยนะฮะถ้าคิดจะมาอเมริกา การเป็นล่ามก็เป็น เป็นงาน job sideline อย่างหนึ่งที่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 น่าทำ เพราะว่าราคา ต่อชั่วโมงก็ก็ไม่น้อยไม่น้อยนะฮะ และก็ เขาจะกำหนด ว่า minimum ต้องสองชั่วโมง ก็คือ ไม่ว่าคุณจะทำงาน สิบห้านาที หนึ่งชั่วโมง หรือหนึ่งชั่วโมงชั่วโมงสามสิบอะไรเงี้ยฮะ เขาก็จะคิดให้เป็นสองชั่วโมง เพราะเป็นค่าเดินทางอะไรของเรานะฮะ อย่างเคสนี้ผมก็มาต่างเมือง คือห่างจากบ้านพอสมควรเขาก็จะให้ค่าค่าน้ำมันนะฮะค่าน้ำมันรถเพิ่ม นิดหน่อย แล้วก็ เพิ่มเป็นสามชั่วโมง นอกจากได้ค่าน้ำมันแล้วก็เพิ่มเป็นสามชั่วโมง ก็เป็นสิ่งที่ดีนะฮะสิ่งที่ดีมากๆสิ่งหนึ่งสำหรับคนไทยที่จะมา อยู่อเมริกา เราก็ลองศึกษาดูเพิ่มเติมนะครับ มีหนังสือได้หลายเล่มที่เขาได้นำภาษา การแพทย์ สำหรับนักแปลหรือ interpreter อะไรพวกนี้นะฮะก็น่าน่าไปอ่านก็ผมเคยดูได้หลายคนที่แนะนำนะฮะหนังสือที่ที่จุฬาก็ก็เป็นหนังสือที่หลายๆเล่มที่ ลองไปอ่านดูนะครับ แล้วก็ล่าสุดนี้ผมก็ได้เจอได้ฟัง ว่าไม่ใช่ว่าได้เจอได้ฟัง คนไทยคนหนึ่งที่พูดเรื่อง ชีวิตคนไทยในอเมริกานะครับ อยากแนะนำ เขาเป็นนักสังคมสงเคราะห์คนไทยนะฮะ ชื่อบีสุริยะจันทร์ ถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะลองลองเช็คดูนะครับ เป็นนักสังคมสงเคราะห์ที่เขาเขาพูดดีมากเขาให้คำแนะนำแทบทุกแทบทุกอย่างสำหรับคนไทยที่จะมานะฮะ ที่จะมาไทยมาอยู่อเมริกา ทั้งคนใหม่คนเก่า ทั้งคนมาวีซ่าแล้วก็โดดวีซ่าอะไรเนี่ย <laughs> แล้วแต่นะฮะ น่าน่าน่า น่าลองดูนะฮะน่าน่าติดตาม